สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบสอนอคณิตศาสตร์ปี สองห้าหกห้า เพื่อสอบคัดเลือกเข้าค่ายที่ หนึ่ง ข้อที่ เจ็ด แล้วนะครับ วันนี้เดินมาถึงข้อสุดท้ายของ ข้อสอบสอนอคณิตศาสตร์ปีนี้แล้วนะครับผม โอเค ข้อ เจ็ด ครับ มี สาม สิ่งอันดับคือ A B C นะครับ ของจำนวนเต็มบวกทั้งหมดกี่ชุด ซึ่งสอดคล้องกับสมการ A B บวก B C บวก C A เท่ากับ สิบเอ็ด นะครับ สำหรับใครที่ อยากลองทำดูก่อน กดพอสแล้วลองทำดูก่อนนะครับ ใครที่พร้อมแล้วมาฟังเฉลยพร้อมกันนะครับ ก็อันนี้เป็นเป็นหนึ่งในแนวคิดเนาะนะครับ อาจจะมาอยู่ที่อื่นได้บ้างนะครับ โอเค เริ่มกันเลยนะครับ ก็อันดับแรกจะเห็นว่า A B B C และ C A ครับ มันสามารถที่จะแบบพอจะสลับตัวแปรกันได้ สมมติสมมติเราแทนค่าอย่างเช่น A เป็นหนึ่ง B เป็นหนึ่ง C เป็นห้า อันนี้ก็เป็นเป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้เกิดเลขสิบเอ็ดใช่ไหมครับ หรือว่า A เป็นหนึ่ง B เป็นห้า C เป็นหนึ่ง อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับดังนั้นเราจึงเขียน โดยเขียนว่าโดยไม่เสียนัยสำคัญทั่วไปครับ เราอาจจะให้ลองเรียงลำดับเป็น A มากกว่าเท่ากับ B มากกว่าเท่ากับ C จากนั้นเดี๋ยวค่อยมาเรียงสับเปลี่ยนกันนะครับ โดยไม่เสียนัยทั่วไปนะครับ กำหนดให้สมมติให้ กำหนดให้ A มากกว่าเท่ากับ B มากกว่าเท่ากับ C นะครับ อันนี้คือหมายถึงว่าเป็นกรณีหนึ่งเนาะ อาจจะมีกรณีที่ B มากกว่าเท่ากับ A มากกว่าเท่ากับ C หรือว่า C มากกว่าเท่ากับ A มากกว่าเท่ากับ B อะไรแบบนี้นะครับเนาะ เรียงเรียงกันไปนะครับ ก็ถ้าเป็นกรณีนี้เนี่ยจะได้ว่ายังไงยังไง A B บวก B C บวก C A เนี่ยนะครับ มันก็ต้องมีค่ามากกว่าเท่ากับ A คูณกับ A บวก A คูณกับ A ซ้ำทั้งสามตัวเนาะ ยังก็ต้องมากกว่าอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า A เป็นค่าน้อยสุดนะครับ ก็จะได้ว่าเออ A B บวก B C บวก C A เนี่ยมีค่าเท่าสิบเอ็ดนะครับ มีค่ามากกว่าเท่ากับ นี้ก็จะรวมกันกลายเป็น A กำลังสองสามตัวเนาะ เป็น สาม A กำลังสองนะครับ จะกลายเป็น A กำลังสอง มีค่าน้อยกว่าเท่ากับ สิบ อ่า สิบเอ็ด หารด้วยสามนะครับ หรือมันก็คือเป็นสามเศษสองส่วนสามนะครับ โอเค ดังนั้น A มีค่าน้อยสุดที่เป็นไปได้เนี่ยมีค่าที่เป็นไปได้ก็คือ A เป็นหนึ่งได้ค่าเดียวนะครับ เพราะถ้า A เป็นสองเนี่ย ก็จะกลายเป็นว่า สี่ เนี่ยไม่สอดคล้องกับสมการนี้นะครับ เพราะฉะนั้น A เป็นหนึ่งได้ค่าค่าเดียวเนาะนะครับ ที่ทำให้กรณีที่ A มากกว่าเท่ากับ B มากกว่าเท่ากับ C เป็นไปได้นะครับ โอเค อ่ะ ดังนั้นจึงได้ว่า ดังนั้นเมื่อกรณี A เป็นหนึ่งเนี่ย ก็จะกลายเป็นเมื่อแทน A เป็นหนึ่งนะครับ จะกลายเป็น B บวก บี ซี ครับ แล้วก็บวก C มีค่าเท่ากับสิบเอ็ดนะครับ ผมบวกหนึ่งทั้งสองข้างของสมการนะครับ เพื่อเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะแยกตัวประกอบนะครับ บี ซี บวก B บวก C บวกหนึ่งนะครับ ฝั่งซ้าย แล้วบวกหนึ่งฝั่งขวาก็เป็นสิบสองนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยเราสามารถแยกตัวประกอบกลายเป็น B บวกหนึ่งคูณกับ C บวกหนึ่งนะครับ มีค่าเท่ากับสิบสองนะครับ เนื่องจากว่า b กับ c เนี่ยเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับ ดังนั้นค่า b ที่น้อยสุดที่เป็นไปได้เอ้ยค่า b บวกหนึ่งที่น้อยสุดที่เป็นไปได้เนี่ยก็คือเป็นสองนะครับ เพราะว่าเออเมื่อแทน b เป็นศูนย์แล้วเนี่ยจะกลายเป็นว่า เมื่อแทน b เป็นศูนย์จะกลายเป็นว่า b บวกเอ่อ b ไม่สอดคล้องเนาะหมายถึงว่ามันจะไม่ใช่จำนวนเต็มบวก เพราะว่าศูนย์เนี่ยเป็นจำนวนเต็มศูนย์นะครับ ดังนั้น b บวกหนึ่งเป็นหนึ่งไม่ได้นะครับ เวลาแยกตัวประกอบสิบสองก็จะกลายเป็นค่าต่ำสุดของ b บวกหนึ่งเนี่ยก็คือสองนั่นเองนะครับ ก็จะเป็น สองคูณหกนะครับกรณี b บวกหนึ่งเป็นสองคูณหก b หนึ่งเป็นสองแล้วก็ c บวกหนึ่งเป็นหกนะครับ แล้วก็ b บวกหนึ่งเป็นสาม c บวกหนึ่งเป็นสี่นะครับ b บวกหนึ่งเป็นสี่ c บวกหนึ่งเป็นสามนะครับ แล้วก็ b บวกหนึ่งเป็นหกแล้วก็ c บวกหนึ่งเป็นสองนะครับ อ่ะกรณีอื่นก็คือเป็นไปไม่ได้แหละที่จะคูณเป็นสิบสองเพราะเนื่องจากว่าเขาบอกว่าเป็นจำนวนเต็มบวกเนาะจำนวน a b c เป็นจำนวนเต็มบวกนะครับ เป็นเศษส่วนไม่ได้ยังไงก็คือแยกตัวประกอบได้แบบนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ เมื่อแบบนี้ครับ มันก็จะกลายเป็นว่า เราสามารถเขียนคู่อันดับของ b กับ c เนี่ยกลายเป็น b กับ c เนี่ยก็จะกลายเป็น b บวกหนึ่งเป็นสองจะกลายเป็น b เป็นหนึ่งแล้วก็ c เป็นห้านะครับ กรณีที่เอ่อ b บวกหนึ่งเป็นสามจะกลายเป็น b เป็นสองแล้วก็ c เป็นสามนะครับ b บวกหนึ่งเป็นสี่ b ก็จะกลายเป็นสาม c จะกลายเป็นสองนะครับ และสุดท้าย b บวกหนึ่งเป็นหก b ก็จะกลายเป็นห้าและ c บวกหนึ่งก็จะกลายเป็นหนึ่งนะครับ จะกลายเป็นว่า a เนี่ยเป็นหนึ่งแน่ๆนะครับ ที่เหลือก็จะเรียงลำดับกลายเป็น เรียงลำดับเป็น เป็น a เป็นหนึ่งเนาะก็จะกลายเป็นหนึ่ง หนึ่ง ห้านะครับ หนึ่ง ห้า หนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สามนะครับ แล้วก็หนึ่ง สาม สองเนาะนะครับ แล้วก็ด้วยอันนี้คือเรากำลังพูดถึงกรณีที่ a มากกว่าเท่ากับ b มากกว่าเท่ากับ c นะครับ เพราะฉะนั้นกรณีอื่นๆนะครับ รวมกรณีอื่นๆ ก็จะกลายเป็นกรณีที่เอ่อ กรณีที่ ค่า b เป็นหนึ่งบ้าง ค่า c เป็นหนึ่งบ้างเป็นต้นนะครับ ก็จะกลายเป็น ก็จะกลายเป็นกรณีที่กลายเป็นห้า หนึ่ง หนึ่งนะครับ ก็คือ a เป็นห้า b เป็นหนึ่ง c เป็นหนึ่งนะครับ หรือกรณีที่เป็นเรียงสับเปลี่ยนของหนึ่ง สอง สามเนาะก็จะได้อีก รวมรวมกันทั้งหมดเป็นหกวิธีเป็นสามแฝงเนาะก็จะกลายกลายเป็น เอ่อ สอง สาม หนึ่งนะครับ สอง หนึ่ง สามนะครับ แล้วก็ สาม สอง หนึ่งนะครับ แล้วก็สาม หนึ่ง สองนะครับ เพราะฉะนั้นรวมกันทั้งหมดเนี่ยก็จะกลายเป็น เก้าวิธีนะครับ เป็นข้าวเก้า สาม สี่อันดับนะครับผม โอเค จะเห็นว่าจะต้องมีอย่างน้อยหนึ่งตัวเป็นเลขหนึ่งเนาะเพราะว่าถ้าถ้าถ้ามี ถ้ามี ถ้ามีตัวอื่นเป็นเลขสองขึ้นไปครับหมายถึงว่าถ้าถ้า a b b a a และ b และ c เนี่ยมีค่า มากกว่าหนึ่งนะครับค่าต่ำสุดก็จะเป็นสองเนาะนะครับถ้าทุกตัวเป็นสองเนี่ยก็จะกลายเป็น ab บวก bc บวก c เนี่ยก็จะกลายเป็นสิบสองนะครับซึ่งเป็นไปไม่ได้ดังนั้นยังไงก็ต้องมีสักตัวหนึ่งเป็นหนึ่งนะครับจากการที่เราคิดเงื่อนไขเป็นสมการแบบนี้นะครับเนาะ เป็นตัวบอกเงื่อนไขได้คร่าวๆว่าเอ้ยต้องมีตัวหนึ่งเป็นหนึ่งนะเกินกว่านั้นไม่ได้ครับผม โอเคก็เป็นเสร็จสิ้นสำหรับข้อนี้นะครับเป็นอันจบซีรีส์ข้อสอบสนคณิตศาสตร์ปีสองห้าหกห้าอย่างสมบูรณ์นะครับก็สมมุติว่ามีใครสงสัยถามข้อไหนสามารถสอบถามได้เพิ่มเติมนะครับหรือว่ามีวิธีการอื่นสามารถแชร์กันได้นะครับผม ก็เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยจะมีเรื่องไหนมานำเสนอก็เดี๋ยวจะมาแชร์กันอีกทีนึงนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ